สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ ก็อยู่กับพวกเราค่ะ ชินกรุ๊ปกรุ๊ปที่หนึ่งค่ะทุกคน <laughs> แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมกัปตัน กันณทรครับ
ยาหยี ปริยชาติค่ะ
กานต์ ณัฐชาค่ะ
จีน เฌอตินท์นาราค่ะ
โอ๊ต ชาคริตครับ
วันนี้วันดีนะคะ เป็นวันเกิดของกานต์ ณัฐชานะคะ ต้อง Happy Birthday ก่อนไปค่ะสร้างบทเพลง Happy Birthday to you Happy Birthday to you
มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดกานต์ ณัฐชากันค่ะ วันนี้พอดีเลย เพื่อนๆร่วมร้องเพลง Happy Birthday กันเสียงดังสุดๆ และเมื่อวานนี้ยกขบวนกันมาสวัสดีปีใหม่ที่ช่อง เจ็ด HD นี่แหละค่ะ กานต์ปลื้มใจมากและยังมีรถ food truck ปอเปี๊ยะที่แฟนคลับนำมาสุขสันต์วันเกิดให้กานต์ถึงที่ช่อง งานนี้เพื่อนๆพี่ๆทีมงานก็ happy ไปด้วยค่ะ
คนรู้จักคนรักเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ support กันจนถึงวันนี้เลย ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ ก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินต่อไปค่ะ แล้วก็อยากพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวค่ะ
สวยๆขึ้นงานปังๆ แล้วก็เรตติ้งปังๆ แล้วก็ขอให้น่ารักบ้องแบ๊วแบบนี้ไปตลอดนะคะ
Happy ชอบแบบ energy อย่างเงี้ยคือแบบสดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบหายเหนื่อยเลยเวลาทำงาน
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ขอให้มีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดูพี่กานต์ตลอดไปค่ะ
และมากันทั้งทีก็ยกขบวนเข้าร่วมรายการเที่ยงบันเทิงสด พร้อมอัปเดตผลงานต่างๆ ทั้งที่ปิดกล้องไปแล้วและกำลังถ่ายทำอยู่ มั่นใจได้เลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ
แก้ energy ตอนแรกทุกคนอ่อมมากเลยอยู่พี่จินก็อย่าอ่อมอย่าอ่อมอย่าอ่อม energy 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 อย่า drop อย่า drop boost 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 อยู่ทั้งเช้า
ตอนนี้รอ on air ค่ะ ก็คือเรื่องลางปริศนาค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็อีกเรื่องคือเงากามเทพค่ะ
ก็ตอนนี้ถ่ายทำละครเรื่อง Lady ทุ่งกระบือบานอยู่นะคะ สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้สุดๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ กุหลาบเล่นไฟ เรื่องนี้ก็เข้มข้นร้อน เข้ากองแล้วร้อน บทร้อนทุกอย่างร้อน อยากให้รอชมจริงๆ
ก็มี สอง เรื่องนะครับ ดวงใจเจ้าป่ากับคุณแม่แก้ขัดนะครับสองเรื่องนี้ก็ character ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนิดนึงก็อยากให้ติดตามทั้งสองเรื่องเลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งด้วยกำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้พรหมพยศครับผม
ส่วนวันนี้ชินกรุ๊ปกรุ๊ปที่สองการ์ตูน ณัฐชา ศิตา และมันนี่ กิจจำนงก็แวะเวียนมาสวัสดีปีใหม่พร้อมกัน งานนี้ทั้งสามคนก็มาพร้อมอาหารให้พี่ๆได้ทานในมื้อกลางวันกันทุกคน งานนี้ก็ขอฝากผลงานเช่นกันค่ะ
ว่างตรงกันสามคนวันนี้ใช่ก็คือชินกรุ๊ปกรุ๊ปแรกเราไม่ว่างกัน ก็เลยนัดกันมาวันนี้ในไอจีอยู่ต่างประเทศแต่ตัวจริงกลับมาแล้ว ให้กลับมาเถอะทุกคนให้อภัยแล้ว
จริงๆก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์นะคะ ก็ไม่ว่าเทศกาลอะไรก็คนไทยของเราก็มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความยินดีให้กันอยู่แล้ว แล้วก็ขอให้มีความสุขไม่ว่าจะเทศกาลอะไรก็ขอให้ทุกคนยิ้มให้กัน แล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เอาได้ผลงานนะคะศิตาตอนนี้ก็รอออนนะคะ ละครมีเรื่องขวัญล่านะคะ แล้วก็เรื่องดวงใจเจ้าป่านะคะ
ครับผมวันนี้นะครับก็มีเรื่องสองทรนงนะครับกับภูเขาเงาพยัคฆ์นะครับผม
ส่วนของหนูนะคะ ละครเรื่องรักร้ายสายลับค่ะ ก็ปิดกล้องไปแล้วค่ะ ก็คิดว่าน่าจะได้รับชมกันเร็วๆนี้ สนุกครบรสแน่นอนค่ะห้ามพลาดเลย
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ